อันไหน
มึงอัดแล้วเนี่ยมึงอัดแล้วอัดหน้าจอมึงแล้ว
โอเค ผมจะมาดูเยลลี่ยุทธมาสูรินกันนะครับ
แล้วมึง
แต่ที่ลงเกม นี่ ไม่ตอนกูกำลังลงคลิปอยู่เพื่อนอย่าเพิ่งขอเล่น Roblox ก่อน แป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูก็เล่น Free Fire กับมึง เยลลี่ยุทธมันสูรินใครได้เห็นแล้วต้องอยากกิน เรามาเล่นคินเลกาซี่กันนะครับ อู้ คินเลกาซี่อย่างมันอะ ตอนนี้ยังนำมืดอยู่นะครับ เย้ รีบไปเข้าสิวะเออ ถ้าได้เห็นนั้นก็อยาก ช่วยด้วยสิ ถ่ายคลิปอยู่เพื่อนแป๊บนึงครับพี่ เล่นเล่นสับได้ครูรักหัวรักหัวเล่นได้เลย โอ้โหอย่างมันเลย เสร็จแล้วอ่ะ มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ โอ้มาแล้ว ไป ดีกว่า เฮ้ยมาเฟียมาตีนะครับมาเฟีย เราจะถ่ายคลิปกันแค่นี้ดีกว่าไหม งั้นเดี๋ยวเราค่อยถ่ายอีกรอบนึงนะ สำหรับในคลิปนี้ ลาไป ลาไปก่อนนะครับ